และแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Zomvivor นะครับ มหาลัยคลั่ง ซีรีส์ซอมบี้เรื่องใหม่ ที่ลงสตรีมมิ่ง Netflix นะฮะบ้านเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ เอาจริงแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้ต้องพูดอีกครั้งนะครับว่าไม่ใช่ original ของทาง Netflix นะ ไม่ได้ Netflix เป็นคนสร้างนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด หลังจากดูนะไม่ใช่นะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเช็คข่าวว่าอะไรยังไงสตูผู้สร้างเนี่ย ที่เราเห็นนะครับเขาบอกว่าเป็น Mandee Work นะเป็นคนสร้างแต่การเอามาลง Netflix ให้สตรีมมิ่งให้คนดูใน Netflix เข้าใจผิดเนี่ย เพราะเหตุใดอันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเช็คกันหน่อย นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าทาง Netflix ซื้อมาหรืออะไรยังไงนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมนะ ตอนแรกนะครับ บอกเลยว่า นี่กูต้องทนดูอีกหกตอนหรือวะเนี่ย <laughs> ถ้ามันเป็นภาพยนตร์นะ เราก็ยังทนดูยันจบได้เลยในวันเดียวอะแต่นี่พอเป็นซีรีส์แล้ว แล้วแม่งช่วงนี้ซีรีส์เยอะมาก กูต้องดูอีกไหมเนี่ยอีกหกตอนเนี่ยชิบหาย สำหรับผมความรู้สึกแรกนะครับ ปัญหาแรกเลยครับสำหรับ Zomvivor นะครับสำหรับผมแล้วคือเรื่อง acting ของนักแสดงครับ ปัญหาใหญ่เลยแหละ แผลใหญ่เลยครับเท่าที่ดูไป เอาเรื่องของนักแสดงชายนักแสดงหญิงนะนักแสดงหญิงเนี่ยเราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะมาก ผ่านการแสดงมาเยอะ ผมเห็นหลายคนนี่คุ้นเลยแล้วก็เคยติดตามผลงานนะ หลายคนนะอันนี้พูดแบบภาพรวมแต่ผู้ชายเนี่ย นอกจากคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ พวกนักแสดงที่เป็น เด็กมหาลัยนี่กูไม่เคยเห็นหน้าสักคนเลย แล้วก็ เขาอาจจะมีผลงานของเขาอะนะ อย่างว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีมุม ผลงานในมุมที่แบบว่าเป็นแฟนๆติดตามกันแต่ผมไม่เคยติดตามนะผมรู้สึกว่าการพูดคุยกันน่ะของตัวละคร dialogue หรือว่าการแสดงสีหน้าแววตานี่โอ้โหยังไม่ถึง ในระดับที่เอามาลง Netflix คือบอกเลยว่าอันนี้เอาแค่การแสดงอ่ะก็เป็นแผลใหญ่มากแล้วเราจะสังเกตสีหน้าแววตาการคุยอ่ะ ดูไม่เป็นธรรมชาติเลยครับ ดูปรุงแต่งดูเหมือนเพิ่งหัดแสดงอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบตรงๆนะผมขออนุญาตเลยเหมือนเพิ่งหัดแสดงเพิ่งหัดแบบ acting กันอ่ะ <laughs> เหมือนอยู่ในแบบ งาน workout อยู่อะไรเงี้ยแบบฝึกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ดูแล้วขัดขัดนะครับ นี่เอาไปถึงในภาพรวมของเรื่องเนื้อหาเรื่องบทนี่ก็ดันแอบไปคล้ายกับ มัธยมซอมบี้ ของทางเกาหลีซะอีก ซึ่งบอกเลยว่ามัธยมซอมบี้ของเกาหลีนี่กูชอบมากเลยอ่ะ คือมันดีมากมันสนุกมากๆเลยนะครับเรื่องนี้นี่ แน่นอนแล้วครับว่าแม้มันจะเป็นมหาลัยอ่ะแต่ว่าถูกเอาไปเทียบกันอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพล็อตเพิร์ดอะไรต่างๆเอาตัวรอดในมหาลัยมันคล้ายกับ ใช่ไหมมัธยมซอมบี้เลยครับ อ่า แต่ว่าการเล่าเรื่อง การตัดต่อแล้วก็มุมมองนี่คนละชั้นมากเลย โอ้โห ตอนแรกเปิดมามันก็ความวุ่นวายก็บังเกิดเลยนะซอมบี้ก็อาละวาดเลยนะมาถึงอ่ะ คือไม่ต้องตั้งตัวเลยครับซอมบี้อาละวาดในมหาลัยเลย แล้วก็บอกว่าเป็นศูนย์กลางการแพร่เชื้อด้วยมหาลัยนี้ แล้วก็ผมก็ยังคิดว่าโอ้โห ไม่ต้องมีเล่าแบบสถานการณ์เหตุการณ์ ก่อนความวุ่นวายเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ก็มีย้อนไปนะหกเดือนที่แล้ว มีเล่าย้อนไปว่า ตัวละครเด็กมหาลัยเนี่ยเป็นใครเป็นใครอะไรยังไง ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อน่าติอีกคือ character แต่ละคนนี่ดูแม่งยังแยกไม่ออกเลยผู้ชายอะ ว่าใครเป็นใคร หรือว่ามีความโดดเด่น แตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ทรงมันจะคล้ายๆกันแทบจะทุกคนเลยอะ ทรงแบบนี้เหมือน ผมไม่แน่ใจว่าดังมาจากทางซีรีส์วายหรือเปล่า ขออภัยด้วยนะถ้าไม่ใช่นะ แต่ว่าทรงๆนี้เหมือนจะใช่เลย นักแสดงแบบหน้าทรงคล้ายๆกันเยอะ มันเลยทำให้ดูแล้วไม่ค่อยโดดเด่นในด้าน character นะครับ อาจจะจำยากนิดนึงแต่ผู้หญิงเนี่ยเด่นๆหลายคนเลยแหละ ดังๆกันทั้งนั้น เออ ผู้หญิงนี่เอามาแต่นักแสดงดังมีชื่อเสียงแบบดูพอแบบเคยเห็นหน้าเห็นตาแต่นักแสดงชายเหมือน เอามาจับยัดให้มาผสมผสานกัน มาเปิดตัวมาเดบิวต์ในรายการซีรีส์นี้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ อันนี้นะ โอ้โหดูไปตอนแรกห้าสิบนาทีอึดอัดชิบหายกว่าจะจบ ก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องราวเดินหน้าอะไรสักเท่าไหร่นะครับนอกจากการเอาตัวรอดใน มหาลัย นะครับ ก็ต้องติดตามนะ อีกหกตอน <laughs> ดู เยี่ย ตอนนี้นักศึกษาก็แบบมารวมตัวกันมันมีหลายกลุ่มด้วยอ่ะคือจังหวะแรกอ่ะเหมือนจะนำเสนอสองกลุ่มใช่ไหมตอนช่วงท้ายตอนแม่งมาโผล่อีกประมาณ สองสาม กลุ่มอีกโอ้โห วุ่นวายอีลุงตุงนังกับมึง บอกเลย แล้วดูเหมือนตัวที่เดินเรื่องเนื้อหลักๆก็น่าจะเป็นพี่เวียนี่แหละครับเหมือนจะทำการทดลองอะไรบางอย่างกูว่า คนที่แพร่เชื้อนี่ ในมหาลัยกูว่าพี่เวียนี่แหละวะ ทดลองเกี่ยวกับเมียนี่แหละ แง่แง่ ดูจากทรงแล้ว <laughs> ถ้าคะแนนพี่เพื่อนๆให้กี่คะแนนผมขออนุญาตจริงๆว่ะ <laughs> สองเต็มสิบ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ย หนักเลย นี่แค่ตอนแรกเท่านั้นด้วยนะ กูไม่รู้ว่าดูไป ถ้าดูต่อแล้วมันจะหนักกว่านี้หรือเปล่านะครับ บทนี้ก็พาส่งด้วยความหงุดหงิด ความงี่เง่าของตัวละครก็เริ่มมา โดยเฉพาะกับ ไอ้ซานน่ะที่เป็นแฟนกับนิ้งอ่ะไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรขัดใจแฟนตลอดกูก็งงกับมึงเหลือเกิน มึงจะขัดใจแฟนตัวเองทำแปะอะไรนักหนาไอ้คนเนี้ยนะ ซาน นิ้งนี่ได้เจนิสนี่กำลังฮอตนะเจนิสนะ มาแสดง ผมว่าหลายๆคนน่าจะดูเรื่องนี้เพราะเจนิส กำลังฮอตเลย เออใครมีอะไรพูดคุยลองคอมเมนต์กันเข้ามาคุยได้นะครับ ผมว่าเรื่องนี้เจนิสน่าจะเป็นนางเอกป่ะ หาช็อตเจนิสก่อน จริงๆก็มีนักแสดงแบบดังๆเยอะเนาะผู้หญิงอะ เยอะเยอะเยอะผมว่าเยอะ เยอะเลยอะ อันนี้เจนิสนี่เป็นแฟนกันแม่ง เป็นกูเป็นเจนิสกูเลิกแม่ง นี่เงาจัด สมาชิกทีมบอกว่าจบเสย เออจบเฉยเลย แล้วเหลืออีกต้องหกตอนด้วยกูท้อเลยกูเป็นคนดูแล้วกูท้อเลยนะ แอดมินเอิร์ธให้ห้าเต็มสิบเฉยๆดูแค่เจนิสจบ <laughs> นี่ยังพอเพลินเพราะว่าเจนิสใช่ไหม เออผมไม่มีตัว main ซะด้วยดิผมไม่รู้ว่าจะชอบใครอะไรยังไงอ่ะดูไปเรื่อยๆโอ้โห แย่ว่ะเรื่องนี้นะ สมาชิกทีมบอกสี่เต็มสิบใบกูยิ่งง่วงๆอยู่ <laughs> อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆหลังจากผมให้คะแนนไปแล้วนะผมไม่ได้เห็นคะแนนเพื่อนๆนะแต่ของผมเนี่ยแย่สุดเลยสอง มีใครแย่กับกูไหมเนี่ย อ่าคุณภาคบอกบทพูดตัวละครเยอะเกินโคตรน่าเบื่ออ่ะก็อย่างว่านะเป็นตอนแรกอ่ะ ก็ต้องเข้าใจว่า ตอนแรกพยายามเขาจะพยายามปูบทให้เรารู้จักกับตัวละครให้มากขึ้นซึ่งไม่ได้รู้จักมากขึ้นเลยกูยังจำใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย คือมันเยอะมากอ่ะนักแสดงมาดูโปสเตอร์ที่กูใส่มาดิเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะนักแสดงเยอะชิบหาย โคตรเยอะเลย แม่ง สวัสดีแอดมินฟ็อกวาโทโนอะมามะวาวาเต็มสิบโหดูด้วยเหรอแอดฟ็อกไอสัตว์ไม่ดู The Witcher แต่มาดูเรื่องนี้เหรอวะ Witcher โอเคนะเว้ยแอดฟ็อก ในไลฟ์ก็เรียกแอดฟ็อกอยู่ว่าจะมาฟังหรือเปล่าแต่ไม่โผล่บอกเลยว่า Witcher ซีซั่นสี่น่าจะน่าจะสนุก ดูง่ายขึ้นแล้วก็แอคชั่นเยอะขึ้นนะแล้วก็ไอเลียมที่มาแสดงก็โอเคเลย Zomvivor ข้ามได้เอาจริงๆเอาเด็กมาให้สเกลไปเรื่องอื่น ต้องเรียกว่า Zomvivor นะแอดเอิร์ธผมไปอ่านมาใหม่แล้ว ไม่ใช่ Zomvivor ต้องเรียกว่า Zomvivor เป็นการผสมผสานระหว่างคำว่าซอมบี้กับ Survival คุณภาคบอกใครเป็นตัวเอกนางเอกยังไม่รู้เลยหน้าเหมือนคล้ายกันหมดเออความคิดเห็นเดียวกับผมเลยทรงตัวละครใน character มันคล้ายกันหมดเกินไปอ่ะมันไม่มีความโดดเด่นเท่าไหร่วะ ผู้ชายนะ แต่ผู้หญิงยังพอแบบเราคุ้นหน้าคุ้นตาจากหลายๆเรื่องไง มารวมตัวกันได้ยังไงนะผู้หญิงแต่ละคนในเรื่องนี้ จะว่าไปแล้วก็มีชื่อเสียงกันหลายคนเลยนะเนี่ยมีผลงานกันเยอะแต่ผู้ชายนี่กูไม่คุ้นสักคนเลยกูบอกเลย เหมือนเป็นซีรีส์เปิดตัวผู้ชายหรือเปล่าวะนักแสดงชายหน้าใหม่อะไรอย่างงี้เปล่าวะให้ผู้หญิงมาช่วยดันอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะไอ้เหี้ย แล้วตอนสุดท้ายไอ้เพื่อนที่โดนกัดผู้หญิงแม่งฟื้นกลายเป็นซอมบี้ จะมีบทอีกเหรอวะ โดนกัดขา เป็นซอมบี้ซะแล้วน้อง ซอมบี้ในจักรวาลของ Zomvivor นี่เราจะสังเกตนะครับว่าเวลาเป็นซอมบี้ปุ๊บ อ่า ข้างหลังเนี่ยเหมือนจะมีหัวใจ มันไปโผล่อยู่ตรงด้านหลังวันเหลืองๆอ่ะ หรือว่านี่จะเป็นจุดตายของซอมบี้วะ ซอมบี้ทุกเรื่องบางเรื่องจะต้องโจมตีที่หัวใช่ไหมถึงจะฆ่ามันได้อันนี้อาจจะต้องโจมตีที่หลังเปล่าวะ มันจะมีเหมือนเหลืองๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ มันจะเป็นเหมือนเหลืองๆอยู่กลางหลังอ่ะ มันสงสัยจะโจมตีมันนะมั้งเนี่ย อ่าแอดมินเอิร์ธบอกเจนิสนี่แหละตัวเอกอ่าเจนิสนี่แหละดูจากโปสเตอร์ก็รู้แล้ว เด่นซะขนาดนั้น อ่าเป็นตัวเอกเดินเรื่องคู่กับเวียนะเวียนี่ก็มีเมียนะครับพี่ป๊อกไม่มีบทแต่ป่วยติดเตียง แอดฟ็อกบอกเคแวะมาส่องจังหวะให้คะแนนพอดีคุ้มค่า <laughs> เชีย อ้าวสวัสดีธนกรเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงครับพี่ฟิล เนื้อเรื่องเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยครับเอาเป็นตอนแรกนี่คือเรื่องราวของนักศึกษามหาลัยต้องเอาตัวรอดจากไวรัสซอมบี้แพร่ระบาดในมหาลัยนั่นแหละครับ อืม ต้องเอาตัวรอดกันซึ่งโดนประกาศจากรัฐบาลว่าเป็นศูนย์กลาง ของการแพร่เชื้อระบาดด้วยผมว่าไอ้เรื่องที่น่ารู้เนี่ยไอ้ที่เป็นความลับปริศนาในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเวียนี่แหละที่พยายามจะใช้ ไอ้อะไรนะผลไอ้อะไรวะ การทดลองกับเมียนั่นแหละเหมือนเป็นตัวอย่างเลือดเป็นอะไรใช่ไหม ใส่หลอดใส่อะไรอยู่อ่ะผมไม่รู้ว่ามันกุบเก็บงำเรื่องอะไรอยู่อ่ะ ความสนุกของเรื่องนี้แม่งน่าจะอยู่ตรงที่การเอาตัวรอดเพี้ยนๆของ เด็กมหาลัยนี่แหละในตอนนี้ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เพี้ยนๆอยู่นะ ที่เหมือนแบบ ใช้บลูทูธอะลำโพงบลูทูธไปวางแล้วก็เปิดเสียงให้ซอมบี้มันไปตามเสียงก็ช่างคิดดีนะฮะตรงเนี้ย เออก็โอเคยี พูดถึงเรื่อง makeup กันหน่อยดิเรื่อง makeup ของซอมบี้เรื่องนี้นี่ถ้าเห็นในมุมมองไกลๆก็ใช้ได้นะแต่งหน้าแต่งตาใช้ได้แต่ถ้าเห็นใกล้ๆจะรู้สึกว่าเหมือนจะเอา ซี จี ไปโบะหน้า ให้มันดูแหวะๆเหมือนช่วงแรกๆเราจะเห็นจังหวะนึงอะ เนี่ยเนี่ยเหมือนจะเอา ซี จี ไปโบะนะ ไม่ได้เป็น makeup แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่ได้แต่งหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา ซี จี ไปโบะให้มันดูน่ากลัวมากขึ้น อืม เรื่องหลังๆนี่กูจะเห็นว่า หลายๆเรื่องเขาก็จะใช้ makeup โอ้โหโคตรเนียนแล้วนะแต่งหน้ากันเป็นวันนะบางที สมาชิกทีมบอกถ้าไม่มีเจนิสกูให้หนึ่งเต็มสิบแม่งเหรอโอ้โหเพราะเจนิสล้วนเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ากำลังฮอตจริงๆนะ เจนิสตอนนี้หลังจากไปนั่งมอเตอร์ไซค์นี่คนรู้จักกันทั้งประเทศผมก็เพิ่งรู้จักนะเอาจริงๆแล้ว ผู้หญิงก็จะดูชีเพลิกนุนิวอะไรอย่างงี้ อ๋อแม่งไม่รู้จักเลยกูซีเพิกนุนิวเหรอ เออเขาต้องจะมีแฟนคลับอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกแต่เราไม่ไม่ถึงตลาดในบางคนนะ แบล็กบอกว่าคือแล้วแฟนต่างชาติดูเยอะด้วยสิอาย เออไม่แน่คนต่างชาติอาจจะชอบก็ได้ ไม่แน่ <laughs> ไม่อะหน้าหนังโคตรซีรีส์ไทยเกรดปัจจุบันขนาดนั้นขายนักแสดงหน้าใหม่ล้วนๆอ่าขายนักแสดงชายหน้าใหม่ล้วนๆจริงๆอ่ะ ให้คนรู้จักมากขึ้น ผมอยากรู้การตลาดว่าเขามายัดให้ Netflix สตรีมมิ่งได้ไงนี่แหละไปหาข่าวมาที่แอดมินฟ็อก ผู้ชายรู้จักแค่สองคนในกลุ่มเด็ก มีพี่เวียมาดึงผมก็ไม่สนใจดูตัวอย่างก็รู้แล้วว่าไม่ใช่แนวผม พี่ป๊อกนี่แม่เจนิสหรือเปล่า อืมใช่ใช่ในบทเขาบอกว่าอย่างนั้น แม่ป่วย เมื่อกี้ผมพูดอะไรผิดเหรอ ผมผมไปพูดว่าเป็นเมียของ พี่เวียใช่ไหมขออภัยด้วยนะถ้าพูดผิดนะเบอร์เบอร์แล้ว ขออภัยแอดเอิร์ธเวลาสมมุติพูดอ่าถ้าสมมติผมมีพูดผิดอะไรแอดเอิร์ธแย้งได้เลยนะไม่ต้องกลัวผมโกรธนะ ถ้าสมมติมั่นใจว่าเอ้ยพี่พูดผิดอะไรเงี้ยบอกเลยว่าผมพูดผิดแต่ผมจะได้รู้ตัวบางทีผมไม่รู้ตัวหลายเรื่องเหมือนกันผมพูดผิดแต่ผมไม่รู้ตัวเลย เออมันด้นสดไลฟ์ด้วยไงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคุยไปเรื่อยชิบหาย สมาชิกทีมบอกหลังๆคุยเยอะจัดกูนั่งน้ำลายยืด <laughs> เฮ้ยใจเย็นดิมีต้องเจ็ดตอน จะรีบไปไหน เตือนคะแนนพี่ละรู้สึกผิดคาดกับ ตามคาดในเวลาเดียวกันไม่เคยเห็นพี่เปิดคะแนนแบบ กดหัวโคตรโหดขนาดนี้ลองดูแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะ เออ คือเปิดหัวมากูก็ไม่รู้จะอะไรแล้วอะ เอาง่ายๆเลยคือสำคัญหลักๆเลย acting นี่แหละผมว่านะนักแสดงชายที่แบบไม่เคยเห็นนะ ดูแล้วแบบขัดใจมากเลย นี่ยังดีนะที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่หนังของ Netflix อะถ้าเป็นหนังของ Netflix เนี่ยกูว่าโดนถล่มเป็นยับแน่นอนเลยครับ ไอ้เหี้ย อ่ะฝากกลุ่มไลน์ด้วยเดี๋ยวนัดดูอีกนะครับจะดูกันดีไหมในเรื่องนี้ The Witcher ก็กำลังสนุก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีซีรีส์ อาทิตย์หน้ามาอีกโอ้โหหลายเรื่องชิบเป๋ง เดี๋ยวแจ้งในกลุ่มไลน์แล้วกันว่าจะดูวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะครับฝากด้วยใครยังไม่ได้เข้าเข้ามาได้นะครับผม ก็ดูแล้วมันเป็นหนังซีรีส์อะ แนวแบบเอาตัวรอดแหละ เด็กมหาลัยมีหลายคณะด้วย เหลืออีกหลายกลุ่มนะที่ยังติดอยู่ในมหาลัยยังไม่ได้หนีไปไหน ดูเหมือนมั่วๆไปหน่อยสิ่งที่ผมไม่ชอบใน ซีรีส์เรื่องนี้อีกอย่างคือมุมกล้องแบบลักษณะเป็นแบบ handheld ลักษณะเหมือนแบบมันถือกล้องแล้วส่ายไปส่ายมาตลอดเวลาเหมือนคนถือกล้องวิ่งตามอะไรอย่างเงี้ย จังหวะ pan จังหวะ สไลด์จังหวะอะไรเงี้ยจังหวะซูมจังหวะอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบอ่ะมันเวียนเวียนหัวแนวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมเกลียดเลยมุมกล้องแนวเนี้ย ถ้าแม่งมี action เยอะๆมันจะแบบโหลายตา นี่ขนาดยังไม่ค่อยมี action นะ ส่วนใหญ่ดารา จาก จี แอล บี แอล ครับแฟนต่างชาติจะดูซีรีส์วายไทยเยอะเออผมก็ว่าดาราน่าจะเป็นแนววายป่ะถามคุณแบ็คโครน่าจะมีความรู้ น่าจะมีข้อมูลเยอะใช่ไหมครับนักแสดงเซตนี้คือนักแสดงกลุ่มวายป่ะผมว่าออกแนวน่าจะแสดงซีรีส์วายแน่เลยอะนักแสดงชายเซตนี้ นะใช่ไหม เออผมก็ว่าแล้วเชียว รู้จักเจนิสตั้งแต่ Club Friday สิบสามปีได้ ผมคิดว่านะตัวค่ายหลักอย่างเคสนี้คือมันดีชื่อนี้ปะน่าจะเดินกลยุทธ์ขายลิขสิทธิ์เผยแพร่ให้สตรีมมิ่งหลายหลายเจ้าหลายๆเรื่องนะ เห็นจุดติอยู่เรื่องนึงเข็มจีราอะไรสักอย่างอยู่อ้ายฉี ก็เป็นไปได้นะ เขาไปดีลกับ Netflix ยังไงไม่รู้ที่เอาซีรีส์เรื่องนี้มาลงสตรีมมิ่ง Netflix ได้ ซึ่งการลงสตรีมมิ่ง Netflix แน่นอนแหละว่าคนดูเยอะขึ้นแน่ๆแต่ก็เสี่ยงมากๆในการที่จะโดนด่า อารมณ์การแสดงรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ดูแข็งอ่ะใช่เลยครับถ้าว่ากันง่ายๆตามตรงเลยแข็งโป๊กเลยครับสมาชิกทีน บางคนยังดูแข็งโป๊กไปหน่อยนะอืม โดยเฉพาะผู้ชายนะ แอดมินเอิร์ธบอกแซลมอนพอดแคสต์มันสดอร่อย เฮ้ยผมไม่ได้แสดงเป็นหรืออะไรยังไงนะ แต่เราดูนะ อันนี้วิเคราะห์กันตามเนื้องานจริงๆ อ่า ซีรีส์ไทยเดี๋ยวนี้ก็มาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ถ้ามาลองดูเรื่องนี้นี่โอ้โห กรูดเลยนะ บอกเลย คนที่ชอบซีรีส์ไทยแบบดีๆ แล้วมาดูเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห คนละ feel จริงๆ มาจากเข็มจิราเยอะซีรีส์วายผี อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ เรื่องนึงผลิตแล้วให้สตรีมมิ่งหนึ่งฉายอีกเรื่องทำมาให้อีกสตรีมมิ่งหนึ่ง คิดว่าเดินเกมประมาณนี้ อ่าแบ็กบอกดาราวายมากกว่าครึ่งครับ เหมือนขายดาราเอาใจแฟนต่างชาติ โอ้นี่ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณแบล็กนะ ข้อมูลมา โอเคมากเลย อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมก่อนไปผมข้องใจถาม เอ ไอ น่าจะมีข้อมูลอยู่นะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ ข้อมูลดีนะ ลองถามหน่อยนะครับ ผมอยากสอบถามว่าซีรีส์ Zomvivor ที่เข้าลง Netflix อะครับ ทำไมถึงได้เข้าสตรีมมิ่ง Netflix ครับ มีการซื้อลิขสิทธิ์ หรือว่าขายลิขสิทธิ์ให้กันยังไงครับ
โดยทั่วไปแล้วแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix จะได้สิทธิ์ในการฉายซีรีส์หรือภาพยนตร์มาจากผู้ผลิตหรือเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรง ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะการซื้อขาดหรือเช่าสิทธิ์ในการฉายช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ สำหรับกรณีของ Zomvivor หากต้องการทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อลิขสิทธิ์โดยตรง อาจจะต้องตรวจสอบกับทาง Netflix หรือผู้ผลิตซีรีส์โดยตรงค่ะ มีประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมคะที่อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่มีออกข่าวเหรอครับว่าทำไมถึงได้มาฉายใน Netflix ครับ มัธยมคลั่งอะครับ เอ้ยไม่ใช่ มหาลัยคลั่งครับ
มีข่าวออกมาเหมือนกันค่ะ ว่าซีรีส์มหาวิทยาลัยคลั่งจะมาฉายทาง Netflix โดยมีกำหนดวันฉายคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งการที่ซีรีส์มาอยู่บน Netflix ก็เป็นไปตามกลไกการซื้อลิขสิทธิ์ตามปกติเลยค่ะ ที่ผู้ผลิตจะนำมาเสนอให้ทาง Netflix พิจารณาซื้อไปฉายอะค่ะ มีข่าวอื่นที่อยากทราบไหมคะ
อ๋อ เขามานำเสนอให้ Netflix แล้ว Netflix ชอบก็เลยซื้ออย่างเงี้ยเหรอ ชัวร์ไหมเนี่ย
โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ทางผู้ผลิตซีรีส์หรือภาพยนตร์ก็จะนำเสนอผลงานของตัวเองให้กับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ซึ่ง Netflix เองเขาก็จะพิจารณาจากหลายๆปัจจัย อย่างเช่นคุณภาพของเนื้อหา ศักยภาพในการสร้างความนิยม หรือความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่เขามีอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าตกลงรายละเอียดต่างๆกันได้ทั้งสองฝ่ายเขาก็จะทำข้อตกลงกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ถามว่าชัวร์ไหม ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาในสื่อหลาย ๆ สำนักเลยนะคะ ว่ามหาวิทยาลัยคลั่งจะเข้า Netflix ค่ะ อยากให้ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวไหนอีกไหมคะ
อ่าผมอยากรู้ว่าการซื้อซีรีส์ มาฉายแบบนี้สตรีมมิ่งกับ original Netflix สร้างเองเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ซีรีส์ที่ Netflix ซื้อมาฉายเนี่ยก็เหมือนการที่ Netflix ไปซื้อสิทธิ์การออกอากาศจากบริษัทผู้ผลิตเขาค่ะ ส่วน Original Netflix เนี่ยก็คือซีรีส์ที่ Netflix ลงทุนสร้างเองตั้งแต่แรกเลยค่ะ เลยมีความแตกต่างกันตรงที่ Netflix มีสิทธิ์ในเนื้อหามากกว่า แล้วก็อาจจะได้เปรียบในการทำตลาดเลยค่ะ อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างซีรีส์สองประเภทนี้อีกไหมคะ
โอ้ทำไม เอ ไอ มันพูดคล่องแบบนี้วะ เหมือนคนแล้วอะเดี๋ยวนี้ชิบหาย น่ากลัวเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว ถาม เอ ไอ ใน Gemini มันยังตอบแบบเหมือนหุ่นอยู่เลยนะ นี่คุยคล่องขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เวรแล้ว สมาชิกทีนบอกให้มองคุยอะไรเต็มสิบเต็มสิบ <laughs> ไอ้เหี้ยลุงแม่งโคตรเก๋าเลยอยู่ดีแม่งมองคุยอะไรฮามาก นี่ไงใช่จริงด้วย กลไกในอุตสาหกรรมการผลิตมันก็ประมาณนี้แหละ ค่ายมันดีน่าจะไป present ขายให้ Netflix ได้ ผ่านอะไรเงี้ยนะ เลยเอาเลย คุณภาพของการแสดงบางคนแข็งเกินเหมือนดูการแสดงละครการแสดงละครสั้น ละครสั้น อ๋อ โอเค คิดเหมือนกันนะประมาณนั้นครับ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันตอนแรกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกตอนสอง ยังไงก็มีโอกาสได้ดูอีกนะครับ เจอกันครับ ฝันดีทุกท่านครับผม